สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการสมัครสมาชิกกับ BeeMall ค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิด Google นะคะ แล้วก็ค้นหาคำว่า th dot beemall dot shop นะคะ ซึ่งกดค้นหาแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ปุ่มสมัครจะอยู่บนขวามือนะคะ สามารถกดสมัครได้ที่ตรงนั้นได้เลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นนโยบายการเป็นสมาชิกนะคะ กดยอมรับนโยบายการใช้บริการทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด sign up อีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากกด sign up นะคะ ก็จะขึ้นหน้ากรอกข้อมูลใช้งานบนเว็บนะคะ ก็ใส่และ ไอ ดี รหัสผ่าน แล้วก็คำถามเมื่อลืมรหัสผ่านนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ ซึ่งเบอร์โทรศัพท์นะคะจำเป็นจะต้องเป็นเบอร์เกาหลีค่ะ แล้วก็ที่อยู่การจัดส่งจะต้องกรอกให้ชัดเจนนะคะ และถ้าเกิดว่ามี ไอ ดี ที่แนะนำมาก็สามารถใส่ ไอ ดี ที่แนะนำนั้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็กด sign up อีกรอบค่ะ จะกด sign up แล้วก็จะกลับมาสู่หน้าหลักนะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่ login ได้เลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าให้ใส่รหัสผ่านกับ ไอ ดี นะคะ ก็ใส่แล้วก็กดล็อกอินอีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้ามาถึงหน้านี้แล้ว สามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างตามใจได้เลยค่ะ แล้วถ้าหากต้องการสินค้าใดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่มุมล่างขวามือได้เลยค่ะ